ถ้าคืนหนึ่งคุณได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กทารกแต่เสียงนั้นกลับไม่เหมือนเด็กทั่วไปคุณจะกล้าเดินเข้าไปดูหรือไม่เรื่องเล่าสุดหลอนในหมู่บ้านแห่งนี้จะเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงว่าเด็กประหลาดคนนั้นแท้จริงและเป็นลูกของใครตาบอลลูนที่มีคำพูดอยู่ด้านใน ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา หมอกหนาทึบคลุมไปทั่วทุ่งนา เสียงจักจั่นก้องสะท้อนราวกับกำลังบอกลางร้าย แม่เฒ่าคนหนึ่งเดินฝ่าความมืดกลับบ้าน ในอ้อมแขนของนางอุ้มเด็กทารกที่เพิ่งคลอดไม่กี่วัน ผิวกายเด็กซีดขาวดวงตากลับดำสนิทเหมือนน้ำหมึก นางกอดเด็กแน่นแต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เพราะไม่มีใครในหมู่บ้านรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใคร แม้แต่นางเองก็ไม่อาจบอกความจริงได้ ในยามดึกสงัดเสียงลมพัดผ่านป่ากล้วยดังหวิว เงาเคลื่อนไหวพลิ้วไหวรอบตัวนาง ทุกย่างก้าวเหมือนมีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ เด็กน้อยเงียบงันตลอดทาง กระทั่งถึงหน้าบ้านไม้เก่าๆของแม่เฒ่า ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆแผ่วออกมาจากปากเด็ก เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงทารก แต่เป็นเสียงหัวเราะแหลมสูงคล้ายผู้ใหญ่กำลังเยาะเย้ย แม่เฒ่าชะงักหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ดวงตาดำสนิทของเด็กจ้องมองออกไปในความมืด ราวกับมองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น และในเงามืดหน้าประตูบ้านก็ปรากฏร่างสูงใหญ่กำลังเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ แม่เฒ่ากัดริมฝีปากมือสั่นเทา เสียงฝีเท้าหนักแน่นก้าวเข้ามาทีละก้าว ทุกฝีก้าวเหมือนกดทับลงบนอกนางทำให้หายใจไม่ออก เด็กน้อยส่งเสียงหัวเราะอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังขึ้นดังก้องไปทั่วบ้าน พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดที่ลอยมาตามลมอย่างฉับพลัน แม่เฒ่าหน้าซีดเผือด หัวใจเต้นถี่รัวเหมือนกลองศึก กลิ่นคาวเลือดนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนมีใครเพิ่งฆ่าสัตว์ตายอยู่ตรงหน้า สายลมเย็นวูบพัดผ่าน หน้าต่างบ้านไม้เก่าก็สั่นไหวเอียดอาด แสงตะเกียงน้ำมันที่จุดไว้ริบหรี่ โยกคลอนจนเงาของเด็กบนผนังบ้านดูบิดเบี้ยวผิดรูป แม่เฒ่าโอบเด็กแน่นขึ้น แต่ยิ่งกอดก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเด็กหนักกว่าปกติ เหมือนมีอะไรบางอย่างถ่วงอยู่ในร่างนั้น น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทำให้นางทรุดลงกับพื้น เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงหน้าประตู เงาสูงใหญ่ทอดทับเข้ามาในช่องว่าง เหมือนกำลังยืนรอใครสักคน แม่เฒ่ากลืนน้ำลายฝืดข้อมือสั่นระริก ทันใดนั้น ดวงตาของเด็กเปล่งแสงสีแดงเข้มออกมา เงาสะท้อนในแสงไฟชวนให้ขนลุก เสียงหัวเราะครั้งนี้กลายเป็นเสียงกรีดร้อง กรีดร้องที่แสบแก้วหูจนแม่เฒ่าแทบล้มลง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเด็กทารก แต่เป็นเสียงผู้ชายแปลกหน้า ปะปนกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นรอบบ้าน ราวกับมีหลายคนกำลังพูดพร้อมกัน คำพูดฟังไม่ชัดแต่เหมือนจะเรียกชื่อใครบางคน แม่เฒ่าหายใจแรงหอบเหนื่อย พยายามลุกขึ้นแต่ขากลับไร้แรง เงาสูงใหญ่นอกบ้านยื่นแขนยาวผิดปกติ ปลายนิ้วเรียวแหลมขูดไปตามประตูไม้ เกิดเสียงเอียดลากยาวสะท้อนในความเงียบ เด็กในอ้อมแขนพลันยกมือขึ้น นิ้วเล็กๆแต่งอ่งอกราวกรงเล็บสัตว์ คว้าคอเสื้อของแม่เฒ่าแน่น เสียงหัวเราะของเด็กกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความโหดร้ายและสะใจ แม่เฒ่าพยายามผลักเด็กออก แต่ร่างเล็กนั้นแข็งแรงเกินคาด ผิวกายเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ทุกสัมผัสทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหล เสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง ดังชัดและหนักแน่น ทั้งบ้านสั่นสะเทือนตามจังหวะเคาะ เสียงกระซิบรอบๆกลายเป็นเสียงตะโกนโหยหวน จนแสงตะเกียงดับมืดลงทันที ในความมืดสนิท ดวงตาแดงคู่เล็กยังคงลุกวาวอยู่ตรงหน้า และเงาสูงใหญ่นอกบ้าน ค่อยๆก้าวเข้ามาช้าๆ เหมือนกำลังจะเอื้อมมือมารับเด็กจากอกของแม่เฒ่า แม่เฒ่ารู้สึกเหมือนโลหิตในกายแข็งตัว เหงื่อเย็นไหลท่วมแผ่นหลังจนเสื้อชุ่ม หัวใจเต้นกระแทกอกแรงราวจะฉีกออกมา ภายในบ้านไม้เงียบงัน มีเพียงเสียงหายใจหอบสะอื้นของนาง และเสียงหัวเราะเบาๆที่ลอดออกมาจากริมฝีปากเล็กของเด็กในอ้อมแขน หัวเราะนั้นไม่หยุดแม้แต่วินาทีเดียว เหมือนกับว่ามันจงใจตอกย้ำความหวาดกลัว เงาสูงใหญ่นั้นก้าวพ้นประตูเข้ามาแล้ว แสงจันทร์ที่ลอดผ่านรอยแตกบนผนัง เผยให้เห็นโครงร่างสูงโย่ง แขนขายาวผิดสัดส่วน หัวโค้งต่ำจนแทบแตะเพดานบ้าน ผมยาวรุงรังปกปิดใบหน้าไว้ ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นบ้านไม้ร้องลั่น เสียงเอียดอาสะท้อนในความมืด กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นจนแม่เฒ่าแทบอาเจียน ลมหนาววูบเข้ามาเหมือนพัดพาความตายเข้ามาด้วย เด็กในอ้อมแขนเงยหน้ามองร่างนั้น และทันใดดวงตาแดงฉานก็เปล่งประกายสว่างวาบ แสงนั้นสะท้อนกับเงามืดจนทั่วบ้านดูบิดเบี้ยว เหมือนโลกทั้งใบกำลังถูกกลืน แม่เฒ่าร้องขอความเมตตาในใจ แต่ริมฝีปากแข็งทื่อไม่อาจเปล่งเสียงได้ ร่างสูงใหญ่นั้นค่อยๆย่อตัวลง เสียงข้อต่อกระดูกกลั่นกรอบแกรบ ก้มหน้าลงใกล้เด็กมากขึ้นทุกที แล้วเสียงทุ้มต่ำก็หลุดออกมาจากเงามืด ลูกของข้า เสียงนั้นหนักแน่นแฝงด้วยความโกรธและความโหยหา ทุกถ้อยคำสั่นสะเทือนจิตใจของแม่เฒ่า จนเลือดในกายเย็นวาบ มือยาวใหญ่คืบคลานเข้ามา ปลายนิ้วเรียวแหลมแตะไหล่ของเด็กเบาๆ เด็กกลับส่งเสียงหัวเราะก้อง คราวนี้เสียงนั้นดังสะท้อนไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เหมือนจะปลุกบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด บ้านไม้เก่าทั้งหลังสั่นสะเทือนราวกับจะถล่ม เสียงสุนัขเห่าโหยนจากทั่วหมู่บ้าน ผู้คนเริ่มตื่นแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู ราวกับทุกคนถูกบังคับให้หลับไหลในความกลัว แม่เฒ่าพยายามดิ้นรน แต่แขนทั้งสองข้างเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น ร่างสูงใหญ่โน้มหน้าเข้ามาใกล้จนแม่เฒ่ามองเห็นเงาลึกใต้เรือนผม และในเงานั้นเองมีรอยยิ้มกว้างจนน่าสยดสยอง ฟันคมเรียงรายเปล่งประกายในความมืด ดวงตาของแม่เฒ่าเบิกกว้างน้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจเต้นแรงสุดขีดร่างกายแข็งค้าง เพราะสิ่งที่นางกำลังเห็น มันไม่ใช่เพียงร่างปีศาจ แต่มันคือใบหน้าที่นางคุ้นเคยจากอดีตกาล ใบหน้าของชายที่ทั้งหมู่บ้านเชื่อว่าตายไปแล้วนานหลายสิบปี แม่เฒ่าตกตะลึง ริมฝีปากสั่นระริก หัวใจเหมือนถูกบีบอย่างแรง นางจำได้ชัดเจนว่าใบหน้านั้นคือ เขา ชายผู้เคยอยู่ในหมู่บ้านนี้ ชายที่ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับไสยศาสตร์ต้องห้าม และหายตัวไปพร้อมกับข่าวลือว่าเสียชีวิตในป่าลึก ความทรงจำเก่าแล่นกลับมา แม่เฒ่ายังจำคืนที่ผู้คนในหมู่บ้านจุดคบเพลิง ตะโกนขับไล่ชายผู้นั้น ด้วยข้อหาว่าเขาทำพิธีต้องห้ามเรียกวิญญาณ มีเด็กหลายคนในหมู่บ้านป่วยหนักในเวลาเดียวกัน และทุกคนเชื่อว่าเป็นฝีมือของเขา เขาถูกไล่ตะเพิดออกไป ไม่มีใครพบเขาอีกเลย แต่เวลานี้ ใบหน้านั้นกลับยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มแสแยะเผยให้เห็นเขี้ยวยาวแหลม เสียงหัวเราะต่ำดังออกมาจากลำคอ เจ้าทั้งหลายคิดว่าข้าตายไปแล้วใช่หรือไม่ แม่เฒ่ารู้สึกเหมือนโลกหมุน ภาพอดีตประดังเข้ามา เสียงผู้คนด่าทอ เสียงเด็กร้องไห้ กลิ่นควันไฟจากคืนแห่งการขับไล่ ทุกอย่างชัดเจนราวกับเกิดขึ้นเมื่อวาน เด็กในอ้อมแขนกลับดิ้นแรงขึ้น ดวงตาแดงฉานจ้องไปยังชายร่างสูงใหญ่อย่างไม่เกรงกลัว ริมฝีปากเล็กขยับพึมพำถ้อยคำแปลกประหลาด เหมือนบทสวดที่ไม่เคยมีใครเคยได้ยิน เสียงนั้นสอดประสานกับเสียงกระซิบที่ดังรอบบ้าน จนกลายเป็นเสียงโหยหวนประสานกันนับสิบ ร่างสูงใหญ่หัวเราะลั่น เสียงหัวเราะสะท้อนก้องราวกับฟ้าผ่าในหุบเขา ในที่สุดเลือดของข้าก็ได้กลับมา คำพูดนั้นทำให้แม่เฒ่าตาเบิกกว้าง นางเริ่มเข้าใจทีละน้อย เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดา ไม่ใช่ลูกกำพร้าที่นางเจออย่างบังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่ถูกส่งคืนมา เพื่อเป็นทายาทของความมืด พื้นบ้านเริ่มสั่นแรง ไม้กระดานแตกร้าวทีละแผ่น เสียงโครงสร้างบ้านลั่นสะเทือนเหมือนจะพังทลาย ลมหนาวพัดกรูเข้ามา เปลวไฟจากตะเกียงที่ดับไปแล้วกลับติดขึ้นเอง แต่ไฟนั้นไม่ใช่สีส้มปกติ หากเป็นเปลวไฟสีฟ้าสว่างวาบ เผาผลาญเงามืดรอบๆให้บิดเบี้ยววิปริต แม่เฒ่ากัดฟันแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด นางพึมพำคำอธิษฐานเก่าแก่ที่เคยได้ยินจากบรรพบุรุษ แต่เสียงของนางกลับถูกกลืนหายไป ทุกคำที่เปล่งออกมาเหมือนถูกตัดขาด ร่างสูงใหญ่ก้มลงกระซิบข้างหูเด็ก เสียงแหบพร่าดังเสียงลมพายุ เจ้าคือสายเลือดของข้าเจ้าจะสืบต่อทุกสิ่ง เด็กหัวเราะเสียงดังลั่น ดวงตาแดงคู่นั้นสว่างยิ่งกว่าเดิม และทันใดนั้น เงาร่างนับไม่ถ้วนก็ผุดขึ้นจากมุมบ้าน เงาที่ไร้รูปร่างชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ทุกเงาจ้องมาที่แม่เฒ่า เหมือนตัดสินใจแล้วว่าเธอคือเหยื่อรายแรก แม่เฒ่าร้องกรีดเสียงหลง ความมืดถาโถมเข้ามาจนทุกอย่างดับวูบ เหลือเพียงเสียงหัวเราะของเด็ก ดังสะท้อนออกไปไกล ดังก้องไปทั่วหมู่บ้านที่กำลังหลับไหล เสียงหัวเราะของเด็กสะท้อนดังก้องไปทั่วหุบเขา ทำให้หมู่บ้านที่หลับไหลอยู่รอบๆสั่นสะเทือนด้วยความเย็นเยียบ สุนัขเห่าหอนพร้อมกันทุกทิศทาง บางตัวส่งเสียงครางต่ำราวกับหวาดกลัวสิ่งที่ตามองไม่เห็น กลางความมืดในบ้านไม้ แม่เฒ่าทรุดลงกับพื้น ร่างสั่นระริกเหมือนคนใกล้สิ้นใจ นางพยายามกอดอกเพื่อปกป้องหัวใจ แต่ก็สัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นแผ่ซึมเข้ากระดูก เหมือนใครกำลังกดมือเย็นเฉียบลงบนวิญญาณของนางเอง ร่างสูงใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงหน้า ก้มตัวลงช้าๆจนเงาทาบทับทั้งร่างของแม่เฒ่า เสียงหายใจของมันดังแรงหนักและสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่สูดลมเข้าออก กลิ่นสาบเลือดก็ฟุ้งกระจายเต็มห้อง แม่เฒ่ารู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ปอดของนางบีบรัดแน่นจนแทบแตก เด็กในอ้อมแขนค่อยๆขยับตัว แล้วปีนขึ้นไปนั่งบนตักของร่างสูงใหญ่อย่างง่ายดาย ราวกับมันไม่ใช่เด็กทารกไร้เรี่ยวแรง แต่เป็นบางสิ่งที่เต็มไปด้วยพลังลี้ลับ ทันใดนั้นเสียงกระดูกกลั่นจากในตัวเด็กก็ดังขึ้น แขนขาที่เคยเล็กเรียวเริ่มยืดยาวผิดรูป ดวงตาสีแดงสว่างขึ้นจนแสงสาดไปทั่วผนัง แม่เฒ่าตกใจจนหัวใจแทบหยุดเต้น สายตานางมองเห็นร่างเล็กค่อยๆกลายเป็นสิ่งมีชีวิตบิดเบี้ยว ผิวซีดกลายเป็นสีคล้ำ เล็บแหลมยาวแทงออกมาจากปลายนิ้ว เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงคำรามต่ำ ก้องสะท้อนสั่นสะเทือนเหมือนเสียงสัตว์ร้ายจากโลกอื่น เลือดของเรากลับคืนมาแล้ว เสียงของร่างสูงใหญ่ประกาศก้อง พร้อมกับเงาดำรอบบ้านที่เคลื่อนไหวรวดเร็ว เงาเหล่านั้นม้วนเข้าหากัน กลายเป็นรูปร่างของชายหญิงมากมาย บางคนมีหน้าตาคุ้นเคย คือชาวบ้านที่เคยกล่าวหาและขับไล่ชายผู้นี้ไปเมื่อหลายสิบปีก่อน แม่เฒ่าจ้องพวกเขา น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เพราะเธอจำได้ว่าหลายคนในบรรดานั้น เสียชีวิตไปแล้วเนิ่นนาน แต่ตอนนี้พวกเขายืนอยู่ตรงหน้า สายตาว่างเปล่าริมฝีปากใส่ยะยิ้ม เหมือนถูกควบคุมด้วยพลังบางอย่าง เด็กที่ไม่ใช่เด็กอีกต่อไปเงยหน้ามองหมู่เงามนุษย์ แล้วเปล่งเสียงกรีดร้องยาวสูง เสียงนั้นทำให้กระจกเก่าๆบนฝาผนังแตกละเอียด ไม้คานบนเพดานลั่นเสียงดังเหมือนกำลังจะหัก นกกระฝูงใหญ่ทะยานบินออกจากป่าลึก พร้อมเสียงปีกกระพือดังก้องราวกับพายุ แม่เฒ่าอ้าปากร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เสียงกรีดร้องของเด็กได้กลืนเสียงทั้งหมดไป ดวงตานางพร่ามัว หัวใจเต้นอ่อนแรงลง ก่อนที่ร่างสูงใหญ่นั้นจะโน้มหน้าเข้ามา รอยยิ้มเต็มไปด้วยเขี้ยวยาวและแววตาที่บ้าคลั่ง คืนนี้คือคืนที่หมู่บ้านนี้จะได้จดจำ เสียงของมันดังก้อง เงาดำรอบๆแผ่ขยายออกไปนอกบ้าน ซึมเข้าสู่พื้นดิน เลื่อยไปตามรั้วไม้ถนนและทุ่งนา เหมือนคลื่นมืดกำลังกลืนกินหมู่บ้านทั้งหมดทีละน้อย